เพราะว่าสมัยก่อนอะอินเทอร์เน็ตยังไม่ได้แพร่หลายใช่ไหมคะ เราไม่สามารถ search หาแบบในอินเทอร์เน็ตได้ หนังสือเพลงนี้คือต้องมีแน่นอน มีประโยชน์กับเรามากหนึ่งเลยคือช่วยทุ่นเวลา ในการที่เราจะต้องแกะเพลง หรือเราอยากจะร้องเพลงกับเพื่อนๆ หรือร้องเอง ถ้าจำไม่ผิดก็คือตอนที่แบบแคมป์กับเพื่อนๆเงี้ยมีแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยหรือเพลงสากล ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้มาอยู่บนเวทีแห่งนี้ร่วมกับพี่ๆศิลปินที่เป็นตำนานฝีมือนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่ๆทุกท่านคือเก่งมากๆแล้วนะคะ แล้วก็การที่ได้ยืนอยู่บนเวทีร่วมกับวงดนตรีที่มีคุณภาพเนี่ยสำคัญสำหรับนักร้องตัวเล็กๆคนนี้มากนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆแล้วก็โปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ค่ะ คอนเสิร์ตนี้นะคะพลาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยจะทำให้ทุกๆคนย้อนรำลึกไปถึงความทรงจำในวัยนั้นที่เราแบบเคยมีความทรงจำดีๆ กับเพลงเหล่านั้น มันหายากมากนะคะ กับการที่เราจะได้อยู่ใน moment ที่แบบหลายๆ คนคิดถึงพลาดไม่ได้จริงๆ ทุกอย่างมีเรื่องเซอร์ไพรส์บนเวทีตื่นเต้นเลยแม้แต่เป็นนักร้องเองก็ตื่นเต้นเองค่ะ
Sweetly I song.